หลังจากที่เราได้รู้จัก ตกแต่งหน้าตาของบล็อกให้ดูดีแล้ว ต่อไปนี้จะเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องเนื้อหาหรือ treatment ในเว็บไซต์หรือบล็อกของเรานะครับ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเขียนลงในเว็บไซต์ของเราก็คือมีอยู่สองส่วนก็คือ ส่วนแรกคือบริเวณ Post Area ตรงนี้ก็คือพื้นที่การเขียนเรื่องหรือโพสต์นั่นเอง ส่วนที่สองคือตรงเมนูตรงนี้ก็คือการจัดการเรื่องหน้า ในช่วงนี้เราจะคุยเรื่องโพสต์ก่อน หรือการเขียนเรื่องเขียนข่าวลงในนี้ เราต้องไปที่ ส่วน Admin Panel นะครับ ก็คือส่วนเบื้องหลังของเว็บไซต์เรา แล้วก็มาที่เมนูเรื่อง มาที่เมนูเรื่องเราจะพบว่ามีเรื่องอยู่สองเรื่อง เราจะลบก็ได้หรือเราเอาคงไว้ก็ได้ ตอนนี้เราจะไม่ลบนะครับ ทีนี้เราจะเขียนเรื่องใหม่เลย เขียนเรื่องใหม่ก็คือ มาที่เมนูย่อยคำว่าเขียนเรื่องใหม่ตรงนี้ ครับ ตรงนี้ก็ใส่หัวข้อเรื่องได้เลยครับ หัวข้อเช่นเราจะบอกว่าอบรม ชี้แจง กติกา ศูนย์หุ่นยนต์ สุรินทร์ อาจจะย่อก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือส่วนส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่การเขียนข่าวของเรา อาจจะเป็นตัวหนังสือเป็นรูปภาพเป็นวิดีโออะไรก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ ครับทีนี้ผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือ เรื่องของ ข่าวเพื่อไม่ให้ช้าผมจะเตรียมข่าวไว้ อีกแบบหนึ่งคือเขียนไว้ในไฟล์ Word อาจจะง่ายขึ้นหรือใน text file ก็ได้ ถ้าเป็น text file คือเราวางตรงนี้ ถ้าเป็น Word ก็วางตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปที่ Word ก่อนนะครับ อันนี้เป็นไฟล์เอ่อเป็นข่าวที่เราเตรียมไว้ใน Word ในกรณีแบบนี้เห็นว่า ในไฟล์ Word เราก็ทำการ Copy เลยครับ ระบายทึบแล้วก็ Ctrl C หรือคัดลอกเลย หลังจากคัดลอกอยู่ในคลิปบอร์ดแล้วเราก็ปิดโปรแกรม Word เลยครับ กลับมาที่ ส่วน การเขียนเรื่องของเราใหม่นะครับ ทีนี้ก่อนจะวางโปรแกรมจาก Word ให้ท่านทราบนิดหนึ่งว่า Word จะมีการซ่อนโค้ดควบคุม คือเป็นโค้ดควบคุม เช่นตัวหนาตัวบางตัวอะไรเงี้ย ตัว เอียงตัวอะไรเงี้ยไว้ ไม่เหมาะในการวางข้างหน้านี้เลย ห้ามวางข้างหน้านี้เลย ให้มาคลิกตรงส่วนตรงนี้ก่อนนะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้คือ คำว่าวางสำเนาจากตัวอักษร Word คลิกเข้าไปมันจะมีหน้าต่างขึ้นมา แล้วก็ Ctrl V อ่า Word ยังคงเหมือนเดิมตรงนี้คือยังเป็นฟอนต์รูปเดิมอยู่ครับ ให้เรา มาคลิกเครื่องหมายถูกข้างล่างทั้งสองอันเลย ตรงนี้ ก็คือไม่สนใจ font face แล้วก็ลบ style sheet ออกทั้งหมด แล้วมาคลิกคำว่าตกลง ข้อความก็จะมาปรากฏ บน เรื่องของเรา ที่ล้างโค้ดออกหมดแล้ว ครับผมมาด้านขวามือ ก็จะเห็นปุ่มเผยแพร่ ก่อนที่เราเผยแพร่เราลงมานิดหนึ่งนะครับ ก็คือ ถ้าเรายังไม่เผยแพร่เราสามารถจะบันทึกไว้ก่อนก็ได้ คือบันทึกฉบับร่างตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมานิดหนึ่งเราเลือกรูปแบบมาตรฐาน แล้วก็ หมวดหมู่ เพื่อให้การค้นหาง่ายง่าย ค้นหาเร็ว เราก็เลือกหมวดหมู่ เลือกได้หลายหมวดหมู่ เช่นเลือกอันนี้เป็นข่าว เป็นอบรมสัมมนา แข่งขันหุ่นยนต์ อย่างนี้ได้เลยครับ เลื่อนลงไป ถ้าหมวดหมู่ไม่มีตามที่เราต้องการ เราก็สร้างหมวดหมู่ใหม่ คลิกตรงนี้ได้เลย ที่อยากให้พวกเราทำกันก็คือเรื่องป้ายกำกับเรื่องหรือแท็ก แท็กจะเป็นตัวช่วยให้ Google ค้นพบงานของเราเร็วเข้า ก็หาคำพูดสั้นๆ อย่างเช่น หาคำว่าถ้าใครค้นหาคำว่าศูนย์ หุ่นยนต์จังหวัดสุรินทร์ ศูนย์หุ่นยนต์ สุรินทร์ ก็จะวิ่งมาที่เรื่องนี้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มได้เลย หรือผมจะเพิ่มอีกคำว่าการแข่งขันหุ่นยนต์ คอมมาแล้วก็เคาะหนึ่งถ้ามีหลายอันนะครับ เอ่อ เครื่องร่อน ครับผม ตรงนี้ต้องเดาใจคน search หาในใน Google ครับ แล้วก็คลิกคำว่าเพิ่ม จะมีสามตัวนะครับ หลังจากเราใส่แท็กหรือ ป้ายกำกับเสร็จแล้วเราก็มาคลิกคำว่าเผยแพร่เลยครับ รอสักครู่นะครับ เอาละ ตอนนี้เผยแพร่เรียบร้อยแล้ว จะมีเพราะ ลองมาดูหน้าหน้าบล็อกของเรานะครับ แล้วกด เอฟ ห้า ดู เอาละ เรื่อง อบรมชี้แจงกติกาศูนย์จังหวัดสุรินทร์ก็จะมาปรากฏอยู่ข้างบนเรื่องสวัสดีชาวโลก ก็เรื่องเก่าก็จะถูกถีบลงไปข้างล่างนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เรามีเรื่องเรียบร้อยแล้ว แต่ ถ้าเรา ลองเอารูปภาพลงมาสักรูปหนึ่งก็จะทำให้มันดูดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ กลับไปที่ เบื้องหลังอีกเหมือนเดิมนะครับ เอาเมาส์ไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการจะวางรูป อาจจะข้างบนหรือข้างล่างก็ได้ ในที่นี้เราจะเอาไว้ข้างบนนะครับ เอา cursor เมาส์ cursor วางไว้ก่อน แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ คำว่ารูปภาพ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วมาตรงอัปโหลดไฟล์ แล้วก็เลือกไฟล์ ผมจะหาภาพที่มีอยู่แล้ว ควรจะเป็นภาพที่ทำการ resize ขนาดประมาณ สี่ร้อย พิกเซลครับ ไม่เกิน สี่ร้อย พิกเซล Open แล้วก็ Open แล้วจะมีชื่อไฟล์ปรากฏอยู่ให้เราอัปโหลดไปเก็บไว้ในเครื่องแม่ข่ายเลยครับ มาแล้วครับ มันจะบอกว่า สี่ร้อย พิกเซล สังเกตตรงนี้ ถ้าของใครเกิน สี่ร้อย อาจจะเป็นพันเป็นอะไรนี่ก็ ให้ ยกเลิกเลยนะครับ แต่ตอนนี้ของผมไม่ต้องยกเลิก จัดกึ่งกลางสักหน่อย แล้วก็คลิก ตกลง รูปภาพก็จะมาปรากฏลงเรียบร้อยแล้วครับ ลงในในเรื่องเนื้องานของเรา ครับผม ขั้นตอนต่อไปก็คือการอัปเดต ครั้งต่อไปจะจะขึ้นคำว่าอัปเดต สักครู่นะครับ เอาละ ตอนนี้การอัปเดตเรียบร้อยแล้ว ลองไปดูหน้าเว็บอีกทีหนึ่ง กด เอฟ ห้า ดูครับ เอา จะเห็นว่างานของเราเรื่องของเรา ก็จะมีรูปขึ้นมาอีกรูปหนึ่ง การทำรูปนั้นเราสามารถที่จะทำ เขาเรียกว่า แกลเลอรี่ภาพ หลายๆภาพมาเสนอในนี้ก็ได้เป็นสไลด์โชว์ก็ได้ แต่เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ ตอนนี้เราสามารถเขียนเรื่องลงมาแล้ว ถ้ามีอีกเรื่องหนึ่งก็จะอยู่ข้างบนนี้ถัดไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ ก็การเขียนเรื่องก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้น ครับ